มานั่งที่นี่ ข้างนอกบ้าน ชอบดูวิวสวยของเชียงใหม่ so ผมคิดว่า เป็นเมืองนี้ this is my city so ผมเริ่มคิดว่า just เล่นกีตาร์ This is my city, this is where I belong. Just เงียบมากๆก็หลังจากนั้น คิดความคิดที่ เกี่ยวกับ แต่งเพลงใหม่ว่าผมชอบ เชียงใหม่ this is my city แต่ว่า บางคน อยู่ที่นิวยอร์ก รักนิวยอร์กมากด้วย so ผมถามว่า this is my city เชียงใหม่ให้ดูรูปของเชียงใหม่แต่ว่า หลังจากนั้น มีคำถาม เมืองของคุณอยู่ที่ไหนครับ Where is your city เข้าใจไหมเพราะว่า6 billion 6 billion คน มาอยู่ที่เชียงใหม่เป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมเพราะว่าบางคนชอบนิวยอร์กบางคนชอบ ลอนดอนซิดนีย์ Brazil, Rio de Janeiro. So everybody have a favorite city. So I say, this is my city, Chiang Mai. Where is your city?